สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ วันนี้เหรียญที่นำมาให้ชมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ รุ่นใต้ร่มเย็นปี 2526 นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนั้นจะเป็นบล็อกวัด เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะแยกบล็อกใหญ่ๆได้เป็น2บล็อกก็คือ จะมีบล็อกกษาปณ์กับบล็อกวัดนะครับผมบล็อกวัดก็จะมีเป็นบ่าขีดคอติ่งเข่าขีดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บล็อกกษาปณ์ก็จะมีเป็น หู2ขีดกับบล็อกกษาปณ์นอหนูบล็อกกษาปณ์นอหนู จะมีเนื้อ ทองแดงชุบนิกเกิล เนื้อเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น นอหนูแต่ถ้าเป็นหู2ขีดเนี่ยก็จะมีทั้งชุบนิกเกิลแล้วก็รมดำนะครับผม อย่าง บล็อกกษาปณ์นอหนูเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ตรงคำว่าพระครู วิสัยโสพลเนี่ยครับ ปกติตรงนอหนูเนี่ยจะต้องเป็นนอเนนถ้าเป็นบล็อกกษาปณ์นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นนอหนูก็คือจำนวนการจัดสร้างจะอยู่ประมาณ 2,000 เหรียญนะครับผมการจัดสร้างจะน้อยกว่านะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นปี26นะครับผมบล็อกกษาปณ์นอหนูครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับผม จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ นี่ครับไม่อ้วนนะครับผม ไม่บวมนะครับใบหน้าคมชัดนะครับผม ตัวอักษร อักขระยันต์คมชัดนะครับลายกนกคมชัด ถ้าเป็นบล็อกกษาปณ์เนี่ยตัวอักษรจะเป็นแท่งๆแบบนี้เลยครับ ตัวอักษรจะคมกว่าบล็อกวัด นี่วัดช้างให้นะครับผม จุดที่ใช้พิจารณาก็คือ นอกจากใบหน้าแล้วก็จะเป็นตรงสังคตินะครับจะมีเส้นขีดคมๆทะแยง3เส้นเห็นไหมครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับผม จะมีเส้นขีดทะแยง3เส้นคมๆนะครับ แล้วก็บริเวณบ่า รวมถึงบริเวณศีรษะนะครับ ข้างๆศีรษะก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่ง ลงมานะครับผมเหมือนน้ำตกเลยนะครับ จนมาชนบ่าของหลวงพ่อเลยครับ นี่ครับ พอเป็นชุบนิกเกิลจะส่องยากนิดนึงนะครับผม นี่ครับเส้นสังกตินะครับ3เส้นทะแยงทะแยงนะครับริ้วจีวรคมชัดนะครับ นี่พลิกไปดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับบล็อกกระสาบนอหนู นี่คือตรงนี้ครับผม ตรงคำว่าโสพลนะครับ ปกติจะเป็นนอนเนนนะครับผมถ้าเป็นบล็อกกระสาบ ถ้าเป็นบล็อกกระสาบนอหนูเนี่ยจะพบเจอได้น้อยกว่านะครับ หูเจาะเหรียญปิ้นๆเหมือนเดิมนะครับ ด้านขอบที่เป็นขยักๆแบบนี้เกิดจากการปั๊มของบล็อกนะครับ ที่เป็นขอบซ้อนๆแบบนี้ครับ ถือเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยครับ แล้วก็จุดที่ใช้พิจารณานะครับผมก็คือบริเวณนี้จะมีเส้นเสี้ยนทะแยงทะแยงนะครับผม นี่ครับจะมีเส้นเสี้ยนทะแยงทะแยงนะครับผมเส้นสายฝน นี่ครับทะแยง แล้วก็เลื่อนลงมาตรงบริเวณใบหัวพระอาจารย์ทิมนะครับผม จะมีขีดบริเวณบนหูนะครับ นี่ครับตรงบริเวณนี้นะครับผม นี่ครับ มีเส้นขีดคมๆไปหาตัวมอม้าเลยครับ ใบหน้าอาจารย์นะครับจดจำใบหน้าท่านนะครับผม ไม่บวมไม่อ้วนนะครับ เม็ดตาคมชัดนะครับผม แล้วก็จุดนี้สำคัญครับ จะมีเส้นขีดทะแยงคมๆในบล็อกนี้นะครับ นี่ครับ เส้นนี้นะครับผม นี่เส้นขีดทะแยงคมๆแล้วก็มองลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับตรงบริเวณริ้วจีวร เห็นไหมครับ จะมีเส้นขีดอยู่บริเวณในร่องจีวรตรงนี้นะครับขีดตรงลงมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ สำหรับบล็อกกระสาบนอหนูนะครับ นี่ครับผม จะมีขีดคมๆอยู่ในริ้วจีวรนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นเหรียญก็จะมีเส้นเสี้ยนครับผม แต่เพราะว่าด้วยชุบ นิกเกิล เวลาอยู่ในกล้องก็จะยากส่องยากนิดนึงครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญจริงเนี่ยจะมองง่ายหน่อย นี่ครับผมดูภาพรวมของเหรียญนะครับ ขอบตัดนะครับผม ก็จะเป็นตัดและฉีก แต่จริงๆขอบตัดรุ่นนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่นะครับผม นี่ครับ บริเวณด้านขวามือ ของขอบตัด ตรงนี้จะนูนนะครับ เห็นไหมครับ ขอบตัดตรงนี้นะครับ จะนูนขึ้นมานะครับ จะเป็นฟัน ร่องฟันตัดนูนขึ้นมาเห็นชัดเจนครับผม นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับผมปี 2526 หรือรุ่นฮ.ตกนะครับ จะเป็นบล็อกกษาปณ์นอหนูจำนวนการจัดสร้างจะน้อยที่สุดนะครับ 2,000 เหรียญนะครับผม ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมได้บล็อกอื่นมาเนี่ย ผมก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆรับชมกันอีกนะครับ ขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ